แอนแอนแอน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมเข้าสวนนะครับ สวนบ้านพีพัทยานะครับ มาดูความรก <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับสะเดาะภาษาเขมรเขาสะเดาะ สะเดาะจะนับรกนะครับ นี่นะฮะ ไม่ได้เข้าสวนนานหลายวันนะครับกลับไปต่างจังหวัดไปบ้านไปเยี่ยมแม่นะครับ ก็ดูสิครับที่นี่เขาบอกฝนตกวันเว้นวันเลย อ่านะครับนี่นะหญ้าขึ้นรกร้างเลย นะครับเดี๋ยวก็ต้องสังคายนาด้วยการตัดนะครับ นี่ผมเดินบนสะพานนะครับนี่คือ หญ้าในสวนบ้านเลยนะฮะ ส่วนต้นพยุงตัวนี้เอียงซ้าย มาแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องมาดัน ตอนนั้นมันเอียงมาอีด้านหนึ่งเอาไม้ค้ำไปอีกแล้วนะครับ โอ้ย แม่ไอเนี่ย มะม่วง มะม่วงโชคอันนั้นที่มันออกละมันเน่าหมดเลยอ่ะ มันเป็นเพราะฝนด้วยเปล่า อืมเนี่ยเนี่ยโชคอันนั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็ ต้นที่บอกว่าแคร์ความรู้สึกนี่ต้นดอกแคร์ ซื้อมาจากอ่างทองนะฮะ รู้สึกว่ายี่สิบห้าบาทได้สองต้นนะคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวต้อง สังคายนาสักหน่อยนะครับหญ้าสูงรกเลยนะครับ ต้องใช้ ฝูงบินต่ำนะครับมาตัด <laughs> นะครับ นี่นะครับ โอ้ย ไม่ได้เข้าสวนแบบหลายวันนะครับเป็นสิบห้าวันได้มั้งครับเนี่ยนะครับ อุ้ยแม่มาเก็บดอกอัญชันหน่อยมาเร็วมาเยอะมาก เนี่ยอัญชัน โอ้ย อัญชันอร่อยนะครับ เนี่ยดูตรงนี้ก็รกเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำน้ำตกนะครับแล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ โอ้กระทกรกผมออกลูกแล้วครับ <laughs> โอ้ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะกระทกรก แต่มันเลื้อยไปบ้านคนอื่นต้องต้องทำ ต้องไปปีนแล้วก็เอาเอาเขาลงมานะครับนี่กระทกรกกระทกรก นะครับ รกเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้มีอัญชันนะครับ ผมกลับมาเที่ยวนี้ปลาผมอุดมสมบูรณ์นะครับนี่นะฮะว่ายน้ำตามผมเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกุ้งฝอยซะด้วยเออมาได้ยังไงเนาะกุ้งฝอย นี่ผมยืนตรงนี้ก็จะได้ร่มไม้นะครับ นี่ผมเดินย้อนกลับแล้วนะครับเดินย้อนแสง เดี๋ยวผมเห็นเมื่อกี้กุ้งฝอยขึ้นมาเล่นน้ำ พอผมปั๊มน้ำนี่นะครับคุณผู้ชมครับ อียะ เออ อุ้ยแม่ กุ้งเยอะมากเลยอะ เนี่ยมาได้ยังไง ไอ้ยะ เออ โอ้คุณผู้ชมครับนี่ผมไม่ได้มาปล่อยนะครับแต่เขามีเยอะมากๆโอ้ยยอเอาลูกหลานนะลูกนะ เอาลูกหลานเลยนะโอ้ยยยยปลาปลากินหรือเปล่าปลาไม่กินกุ้ง <laughs> ผมสองคนกับแฟนนะครับเมื่อกี้ก็ มาถอนหญ้าสังคายนายกใหญ่ตรงนี้ก็ ถอนต้น ข้าวข้าวโอ๊ตด้วยข้าวฟ่างไหมข้าวฟ่างปะ ข้าวฟ่างเนาะ ไอ้ข้าวบาเล่ <laughs> ตัวนี้ก็กระต๊อบเนี่ยนะครับ ดูต้นไม้สิครับโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ ที่ที่ดีใจมากๆก็คือต้นนี้ฮะมะม่วง มะม่วงออกลูกแล้ว นี่นะครับผมให้ดูนะครับ นี่ฮะโอ้เป็นพวงเลยครับ โอ้ยไม่รู้พันธุ์อย่างนอเขาบอกว่าสามฤดู ก็ลองดูนะครับว่า นี่ฮะ ออกเยอะมากๆนะครับ
กล้วยหินเป็นหรือเปล่าวะ
เป็นเป็นเป็น กล้วยหินที่พี่จุ๋มให้มาก็เป็นนะครับ นี่ฮะ นี่ครับมะม่วงนะครับ ออกดอกก็มีนะครับโอ้นี่ออกเป็นพวงเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็นี่ครับถั่วพู ผมก็ไม่ให้มันขึ้นต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ ต้นไหนแม่ต้นนี้ลืมแล้ว ที่ตัดกิ่งเมื่อกี้ เออต้นมะรุม <laughs> ต้นมะกรูดมะกรูดเด็ดๆใบบ้างก็ได้นะจะได้ออก นี่ฮะ เมื่อกี้ก็ตัดต้นอ่า ต้นตะขบนะฮะตะขบก็มีหนึ่งต้นขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็บ่อนี้ผมว่ารู้สึกผมจะเอาหอยขมมาปล่อยนะครับ มันอยู่ใต้ร่มไม้ก็โอเคนะครับก็ลองดูนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เปิดน้ำบ่อเพิ่มเข้ามา <coughs> จุกรูนี่ครับคุณผู้ชมครับ หอยขมหอยขม อุ้ยเต็มเลยแม่หอยขม ออกลูกออกหลานเต็มเลย
โอกาสพี่
ยะ <laughs> มันธรรมชาติเด้อพี่น้อง อันนี้อยู่ใต้ต้นเสี้ยวนะครับ ได้ร่มนะครับคุณผู้ชมครับนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้นกฤษณานะครับไม่หอมไม่หอม
เดี๋ยวให้แม่มาก่อนเดี๋ยวแม่แจ้ง
เนี่ยฮะ คุณภรรยาพักเหนื่อยนะครับแล้วก็กระเจี๊ยบนะครับนี่นะครับ นี่อันนี้ไว้ทำพันธุ์มาถึงก็เขาใหญ่ซะจนแบบ นะแล้วนี่หญ้าก็รกมากนะครับนี่กระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ สงสารตัวนี้นะครับนี่เมื่อกี้เก็บผักอะไรนะถั่วพู นี่ก็ถอนต้นกะเพราออกแล้วนะครับให้มันรกมากๆก็สังคายนาทั้งทีนะครับ เป็นกระถางนะครับ นี่เช้านี้มาเราสองคนนะครับ ช่วยกันนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วก็น่าจะหยุดแล้วนะครับเหนื่อยแล้ว
จริงๆเอาโต๊ะไว้ตรงไหน
เดี๋ยวต้องหาที่ไว้ให้มันร่ม
เฮ้ยตัวอะไรนั่นนะนั่นนั่นนั่น
นี่
ตัวอะไรวะ
<laughs> นี่ฮะต้องใส่รองเท้าบูทไว้นี่เลยนะครับ ถ้าตกเย็นตอนเย็นมาทำนี่ยุงนะฮะยุงยุงชุม
อะไรอ่ะ
อะไรปล่อยมันไป ผมมีโชคดีที่มีน้ำบ่อนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ถอนโอ้ถอนง่ายมากนะครับ นี่
เอาข้าวโอ๊ตไปทำอะไรอีกอะ
ไว้นั่นละไว้นั่นละแม่ นี่ โอ้ย ดูน้ำมันออกสิ เนี่ยดูน้ำมันออกสิดังจ้อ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 เลยอะแม่
ออกตรงไหน
นั่นไงเห็นปะมันไม่มีอะไรเห็นนะ เห็นปะ นั่นน้ำมันออกไงไม่มีอะไรไหลลงไปนะ เดี๋ยวก็เต็มอีกเมื่อเช้านี่ระดับนี้เลยครับผมเปิดเข้า ถึงรู้ว่ามีกุ้งนะครับ อันนี้พริกขี้หนูสวนเนาะที่แม่ปลูกเนาะ ก็ ใบออกจะเหลืองหน่อยแต่ว่ากำลังออกดอก เผ็ดไหมแม่อันนี้เผ็ดเนาะ
เผ็ดสะเด็ดสะเดา
เผ็ด เผ็ดสุดยอดเม็ดเล็กนิดเดียวนะฮะแต่ กำลังออกดอกอยู่ มะละกอที่เพื่อนสวนให้มานะครับ
มันไม่ยอมออกลูก
พันแขกอะไรนะ
ดำเนิน
แขกนี่แม่อย่าให้เถาวัลย์มันขึ้นลองเอาเถาวัลย์ออกสินี่นี่นะที่มันพันขึ้นอ่ะไม่งั้นมันไม่ยอมออกลูก มันออกดอกแต่ว่ามันไม่ออกลูกสักทีนะครับ เนี่ยฮะรกมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมก็ใส่รองเท้าบูทนะครับป้องกัน <laughs> ผมก็เสียวๆอยู่นะครับ นี่ฮะอีกต้นหนึ่งนะครับมะละกอ ออกดอกเต็มเลยนะครับ ผมเดินมาก็อยากอยากจะโอ้โห ถ้าเหวี่ยงนี่ก็โอเคเลยนะครับนี่คือนี่ครับเขาเขาโดนฝนเยอะนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ย เนี่ยร่วงเลยนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ย โอ้ย เสียดายครับต้นนี้อร่อยมากนะครับ เราอาจจะได้ไม่ได้บูรณะด้วยฉีดพ่นยานะครับ เนี่ยรกมากๆนะครับ พยุงนี่ก็มีกามาฝาก <laughs> ต้องรีบตัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินต้องต้องตัดนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูว่ามีกุ้ง โอ้ยดีใจจัง เดี๋ยวจะทำกุ้งจ่อมดีกว่า <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับมาได้อย่างไร นี่ปลานะครับ ปลาคาร์ฟที่ผมมาปล่อยตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนนี้เริ่มโตมีปลาดุกด้วยครับปลาดุกนี่ปลาดุกมาแล้วปลาดุกมาแล้ว อ่ะกุ้งขึ้นมาแล้วครับเนี่ย นี่ฮะกุ้ง นี่ฝรั่งหนึ่งต้น หนึ่งเดียวนะครับในสวนนะครับ ก็ได้กิน นะครับเมื่อเช้าคุณภรรยาก็เก็บไปเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยลูกนี้ก็ยังเนี่ยกำลังแบบนะ ต้องห่อนะครับถ้าไม่ห่อถุงพลาสติกนี่แมลงเจาะหมดนะครับเมื่อเช้าก็มาห่อนู่นที่สูงๆน่ะนะครับ ห่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออ ตัดตัดใบกะเพรา ตัดใบ เรียกใบใบหนึ่งใบอะไรนะแม่ที่เราปลูกใบโหระพาปะ นะฮะกะเพราโหระพาเยอะมากนะครับ ต้องตัดนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแม่ดูสิดูกุ้งฝอยมันขึ้นมาสิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ต้องไปหากระชอน ตักพรวดเดียว น่าจะได้เยอะ เอาให้เต็มบ่อเต็มสระเลยนะ เออเขากินตะไคร่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมยังไม่เคยให้อาหารเขาเลยนะครับ เนี่ยเขาเกาะตามขอบเยอะมากๆนี่นะครับว้าว <laughs> ดังใจนึกเลย ผมไม่ได้ซื้อพันธุ์เขามาปล่อยแต่ผมว่าเขามาได้ยังไง เออ แล้วกุ้งเนี่ยไม่มีพยาธิดูที่หัวเขาจะเขียวนะครับธรรมชาติมากๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่กับปลาได้สบายๆนี่ฮะปลา ปลาปลาพูดเพราะปลาครับ ปลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้นะ ชีวิตพอเพียงอยู่แบบเพียงพอนะครับ เข้าสวน ปลูก ต้นไม้ปลูกผลไม้ปลูก ผักพืชผักสวนครัวกินนะครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะอ๋อตัดใบกะเพรา <laughs> เสียดาย ผมถอนหลายต้นเลยนะครับแล้วแม้กระทั่งต้นต้นอะไรอีกทีนะลืมต้นนี้ นี่ที่พ่อเข้าได้นะ ข้าวบาเล่ นี่ข้าวบาเล่นะถอนทิ้งเลย
มันรกเกิน
นี่ครับข้าวบาเล่อันนี้ก็ เดี๋ยวจะเก็บ สายพันธุ์เอาไว้นะครับเผื่อจะไปปลูกที่ไหน <laughs> เนี่ยฮะรวงบางอันก็เนี่ยก็ตัดหมดเลยนะฮะเพราะมันขึ้นเยอะมากพอ มันหลุดมาก็ เป็นก็เป็นเต็มเลยนะยังไม่ได้ถอนออกเพียบเลยนะครับนี่ข้าวบาเล่นะครับ นี่ฮะที่นั่งอยู่นี่ก็คือได้ได้ร่มของต้นพยุงนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือต้นพยุงนะครับอยู่ติดใกล้บ่อน้ำเลยนะครับ การมีต้นไม้ก็อย่างนี้แหละครับมันจะทำให้เราไม่ร้อนได้หลบร่มนะครับ เดี๋ยวยังไง เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ